มาแชร์ออกค่ะ วันนี้จะพูดให้ตาสว่างนะ คนที่มาว่านางโง่ งมงาย หลง มีคนโง่อย่างนี้อีกเยอะไหมนะ แล้วก็เขียนต่อว่า ครอบครัวพ่อแม่น้องนะคะสามคนรู้ดี ว่าสดิ้งบอกตำรวจว่าลุงพลเป็นคนเอาน้องไป มาฟังคำตอบนะคะ มาฟัง FC มาฟังแชร์ออกค่ะ เดี๋ยวจะตอบให้ ว่าทำไมนะคะ พูดแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเด็กคนนี้พูดจริงนะ โกหก โกหก มาฟังค่ะนะคะ มาฟังเสียงเพราะค่ะ น้องนางขอบคุณค่ะ เขาว่าลุงเล่นไสยศาสตร์ค่ะ <laughs> แม่น มันโยงเข้าไสยศาสตร์ มันว่าตัดผมไปเล่นไสยศาสตร์ <laughs> หม่องใดล่ะลูกแก้วอะ ไปอยู่หม่องใดล่ะ เหล็กไหลอะ ไปหาต้นตอเหล็กไหลมาติ เอาไปให้ไผ มีขบวนการ มีแก๊งบ่แม่นบ่ ไปเอาแก๊งมา ไปตามล่ามาให้หมดนะ แก๊งอะอยู่ไหน ส่วนร่วมแนวร่วมน่ะ โยงไสยศาสตร์นะ ไปเอาเหล็กไหล ตัดเหล็กไหล เส้นผมถึงขั้นต้องนะคะ ถ้าจะไปเล่นของเอาเส้นผมไปตัดเหล็กไหลนะ เขาตัดผมเขาเมื่อหลานเขาเมื่อไหร่ก็ได้ แค่ตัดผมเขาไม่จำเป็นต้องหลอกให้เด็กไปปล่อยเสียชีวิตอย่างนั้นหรอก มันไม่ใช่แล้ว ความคิดนี่ก็ผิดแล้ว คนอื่นพูดผิด ไม่รู้กี่รอบ พูดเวลาก็ผิด พูดตั้งหลายอย่างผิดไม่ถูก ไม่สงสัย ลุงพลพูดผิดไม่ได้ ลืมไม่ได้ ลืมไม่ได้ พูดผิดไม่ได้ คำนวณเวลาก็ผิดก็ไม่ได้ ผิดหมด พิรุธหมด แล้วนะคะ ถ้าพี่มันนะคะ นะ เอามาฟังค่ะพี่น้องนะคะ ข้อยสิเว้ามาหลายๆ ค่ะนะคะ ใช่ หลายคนเขาก็นะคะ ใช่ หลานเขาก็อยู่ประจำ ใช่ค่ะ นะคะ ไอ้เรื่องที่ว่าตัดผมไปเล่นเหล็กไหลนะคะ มาฟังนะ เจ้าหน้าที่อันนี้ก็จะตอบให้ แล้วที่บอกว่าสดิ้งเห็นนะคะ ลุงมาอุ้มน้องเนี่ยนะคะ แล้วมาด่าว่านางโง่นะ นางจะตอบนะ ใครกันแน่ที่โง่ ถ้าเสียงมันดังไปหรือเปล่า <laughs> วิยาก็ตกใจไหม ถามก่อน <laughs> นะคะ ถ้าสดิ้งเห็นจริงนะคะ FC จ๋านะคะ คุณที่ฉลาดนะคะ มาฟัง ถ้าสดิ้งเห็นลุงมาเอาน้องไปจริง สดิ้งจะไม่วิ่งหาน้อง จะไม่ตกใจ เพราะคิดว่าไปกับลุงนะคะ ปกติไปกับลุงก็ปลอดภัยกลับมากับป้า ไม่เป็นอะไรเลย เขาจะไม่วิ่งหาน้องอย่างนี้ คุณฟังความจริงบ้างสิ สดิ้งนี่ตาเหลือกตาลาน มึงเห็นน้องกูไหม มึงเห็นน้องกูไหม ก็มีพยานในแก๊งเด็กเขา เขาบอกว่ามาถาม แล้วบอกว่า มึงอย่าบอกแม่กูนะ มึงอย่าบอกพ่อกูนะ กูกลัวพ่อตี กูหันหลังเล่นแท็บเล็ตอยู่ ดูอะไร TikTok อยู่ หันมาอีกทีกูไม่เห็นน้องกูแล้ว ไม่เห็นแม้กระทั่งใครแม้แต่เงาใคร ไม่เห็นแต่ขี้เล็บเขา ฮอยตีนก็บ่เห็นนะคะ พวกคุณอย่ามาปั้นน้ำเป็นตัวสิ เอาความจริง คุณจงเกลียดจงชังเขา คุณจะเอาเขาเข้าคุกก็ให้มันเป็นความจริงหน่อย แล้วอย่ามาด่านางว่าอีโง่นะ คุณมันฉลาดนักนี่ ฉลาดจนให้เขาเชื่อโกหกอยู่นั่นน่ะ ฉลาดจนให้เขาโกหกได้น่ะ ฟังนะ ฟังนะ ข่อยบ่เบิ่งทีวี ฟังนะคะ ฟังและพิจารณญาณในการรับฟัง ท่านผู้มีความรู้ทั้งหลาย ฟังอีโง่นะคะ ถ้าสดิ้งเห็นน้องไปกับลุงจริง จะไม่วิ่งหาแต่แรกอย่างนั้น มันจะจนลุงกลับมาแล้วไม่เห็นน้อง มันถึงจะถามหา แต่นี่นะคะ วิ่งหาตั้งแต่แรกแล้ว คือชาวบ้านเห็นเป็นพยานได้นะคะ วิ่งหาตั้งแต่ร้องเพลงชาติจบใหม่ๆ ส่วนนะคะ น้องที่อยู่ตรงนั้นบอกว่า หาอยู่คนเดียวก่อน แล้วก็มาถามเพื่อน ถามว่ามึงเห็นน้องกูไหม มึงเห็นน้องกูไหม เพื่อนก็เลยไปช่วยหา แล้วเขาบอกเพื่อนว่า กูหันหลังให้น้อง มึงอย่าบอกพ่อกับแม่กูนะ กูกลัวพ่อตี กูหันมาอีกทีอ่ะ กูไม่เห็นน้องกูแล้วนะคะ แล้วก็ช่วยกันหากับเฉพาะเด็กหาก่อน หาอยู่ตั้งนาน ค่อยไปบอกผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้รู้ ถ้าไปกับลุงจริงคุณคิดดูดีๆ มันจะวิ่งหาอย่างนี้ไหม ถ้ามันเห็นจริงอ่ะ มันก็สบายใจเฉิบ และรับรองว่าเด็กไม่หาย เด็กไม่เสียชีวิตแน่นอน ถ้าไปกับลุงจริงนะคะ คุณเกลียดนางว่านางโง่ คุณนั่นแหละที่โง่ ที่ให้เด็กหลอก แค่กลัวพ่อตี <laughs> คิดว่าไป นึกว่าลุงเอาไป ใช่ไหม กลัวพ่อตีก็คิดว่าลุงมาเอาน้องไปใช่ไหม กลัวพ่อตีอ่ะ คิดว่าแล้วมันเห็นกับตาไหม ถ้ามันพูดอย่างนี้อ่ะ แต่ทุกคนพูดเขาไม่ได้พูดอย่างนี้ เขาบอกว่ามึงเห็นน้องกูไหม กูหันหลัง กูหันหลัง กูหันมาอีกทีไม่เห็นน้องแล้ว คุณเอาความจริงที่ชาวโลกเขารู้กันสิคะ ถ้านะคะ คุณเชื่อคำโกหกของคนที่เอาตัวรอดนะคะ แล้วมาว่านางโง่เนี่ย คุณนั่นแหละโง่ ที่ให้เขาโกหกได้ มันเห็นเอาไปจริงมันไม่วิ่งหา นี่คือหลักการความเป็นจริง ฟังเหตุผลและฟังความจริงบ้างนะคะ นะคะ รู้ดีแท้ น่าจะไปเป็นพยานนะฮิฮิฮิก็ให้เตี่ยคุณไปเป็นสิ มาเอาสิ ถ้าไปเป็นได้ก็จะไปเป็น จะไปพูดเองเนี่ย เอาไหมล่ะ ไปขอตำรวจขอสิ ไปยื่นเข้าสู่สำนวนในอีนางแคนาดาเนี่ย จะไป ถ้าเขาเอาอ่ะ พูดอะไรเนี่ยไม่คิด นี่ก็โง่อีกคน ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จะไปเป็นพยานได้ยังไง รู้ว่ามึงโง่ไง เชื่อเขาไง ให้เขาหลอกได้ไง มาป่วนอีกคนแล้วเหรอ ป่วนอีกคนแล้วมึงอ่ะ ขอบคุณนะคะ ที่สมัครสมาชิกช่องคุณชำนิขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ มาด่าว่าโง่อยู่เนี่ย คุณมาด่าเพื่ออะไร คุณฟังแล้วคุณฟังสิคะ ฟังว่าหลักความเป็นจริงน่ะ ถ้าน้องเห็นนะคะ ว่าลุงมาอุ้มน้องไปจริงน่ะ ถ้าน้องสดิ้งเห็นน่ะ เขาจะไม่วิ่งหาอย่างนั้น เขาก็จะสบายใจ สบายใจจนน้องลุงกลับมาแล้วไม่เห็นน้องมานั่นแหละเขาถึงจะตกใจ นี่คือหลักความเป็นจริง เพราะครอบครัวเขารักกันดี และน้องนะคะ ไปกับลุงป้าทีไรไม่เคยหาย กลับมาปลอดภัยทุกที แล้วพี่เขาจะวิ่งหาน้องอย่างนั้นไหมคะ จนชาวบ้านได้ช่วยหา นี่มีพยานหลักฐาน คุณจะฟังความจริงหรือจะฟังแค่โกหก พวกคุณมาพูดอยู่เนี่ย แล้วมาด่านางเนี่ย ว่าสามคนพ่อแม่ลูกรู้ดี ถ้ารู้ดีแล้วทำไมพ่อกับแม่สงสัยคนโน้นคนนี้ สงสัยจนตามมาสุดท้ายมาเหลือลุงเนี่ย ไปตามถึงบ้านมะนงมะนาวโน่น ถ้าว่ารู้ว่าลุงเอาไปแต่แรกอ่ะ จะไปสงสัยชาวบ้านทำไม เขาสงสัยไปไม่รู้เท่าไหร่ เจ้าหน้าที่เอาไปสอบไม่รู้เท่าไหร่ นะคะ อย่ามาพูด อย่ามาเอาคำนี้มาพูด ถ้ารู้จริงอ่ะ ถ้าเห็นจริงอ่ะ มันจบไปตั้งนานแล้วด้วย แล้วจะไปสงสัยชาวบ้านเอาดีเอ็นเอทั้งหมู่บ้านไปตรวจทำไม คุณมาด่านางเนี่ย คุณเอาหลักความเป็นจริงสิคะ ไม่ใช่เอาข้างๆคูๆรู้ว่าพวกคุณชนะแล้วนะ แต่มันยังไม่จบนะคะ ถึงจะชนะก็ปาชัยว่ะ ปาชัยที่ชาวโลกเขารู้ว่า สิ่งที่พวกคุณเอามาพูดแต่ละอย่างมันน้ำเน่านะ แม่เห็นลุงมาเอา เห็นลุงมาเอามันไม่วิ่งหาหรอก ไม่มีใครวิ่งหาด้วยซ้ำชาวบ้านก็ไม่วิ่งหา เขาก็จะรอ รอว่าหรือถาม นะคะ ให้แน่ใจ แล้วเขาก็จะไม่วิ่งหาด้วย ไม่ตกใจด้วย ถ้าลุงเอาไปจริงน้องไม่หายด้วย ไม่เสียชีวิต เพราะไปกับลุงกับป้าเนี่ยบ่อย แต่ก็ไม่หายสักที นี่นะปล่อยน้องเผลอเลอไม่ดูแลน้อง แล้วก็ไม่โยนความผิดให้คนอื่นมันก็ไม่ใช่นะ ถ้านะคะ ถ้าคุณมาด่านางอยู่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าว่านะคะ พี่สาวเขา พูดอย่างนี้จริงนะ ว่าลุงเอาไปจริงนะ พวกคุณก็เชื่อนะคะใครกันแน่ที่โง่ ใครกันแน่ที่โง่ คุณพิจารณญาณในการนะคะที่เห็นชาวโลกเขาออกข่าวกันชาวบ้านช่วยกันหาเนี่ย นะคะย่าชีก็มาช่วยหาวิ่งหาแล้วแก๊งเด็กกำปาก็ไปช่วยหาเนี่ย น้องหายน้องหายเนี่ยนั้นจะว่าน้องหายเลยคะ ก็บอกลุงเอาไปลุงเอาไปแล้วสิ มันจบไปแต่แรกแล้วพวกคุณ แล้วคำว่าให้การพิรุธสงสัยนะคะ คนอื่นนะคะพูดผิดเยอะ ลุงพูดผิดนิดติดคุกเลย20 ปี ไม่รู้ลุงเคยให้ปากคำด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้คนที่เขียนลงไปนะ สงสัยจะเหมือนยายเก็บฟืนอีกคนซะละมั้ง